อืม อืมอืม อืม ไม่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  เอาละครับใน Plant versus. Zombie ภาคที่สองวันนี้นะฮะ ขอนำเสนอเจ้าอัลโตเมโตนะครับ เจ้ามะเขือเทศยังไม่ได้นอนนะฮะ เจ้าอัลโตเมโตนี้นะครับ เจ้ามะเขือเทศไม่ได้นอนเนี่ย เขาบอกว่าจะชาร์จพลังอย่างช้าๆนะครับ เป็นปล่อยพลังไฟนะฮะ ลำแสงไฟโจมตีในเลนของเขานะครับ ทำ damage กับซอมบี้ แล้วก็อัลโตเมโตเนี่ยจะมีพลังมากขึ้นเมื่อปลูกหลายๆตัวในช่องเดียวกันนะฮะ แสดงว่ารวมร่างกันได้นะครับ special ก็คือสามารถปลูกทับตัวเองได้นะครับ ค่อยๆกลายร่างจากสีเขียวเป็นสีเหลืองแล้วก็สีแดงมีแค่สามขั้นนะฮะ แต่ข้อเสียก็คือจะใช้ดวงอาทิตย์มากขึ้นเมื่อปลูกเยอะขึ้นนะครับ นั่นแสดงว่าราคาจะสูงขึ้นนะฮะ เรามาดูราคากันหน่อย ราคา สองร้อยห้าสิบ เลยนะครับ อันนี้คือราคาตั้งต้นตัวแรกนะครับ ถ้าปลูกเยอะขึ้นไม่แน่ใจว่าจะขึ้นมาทีละเท่าไหร่นะครับ recharge หกจุดห้า วินาที ค่อนข้างเร็วนะ ไม่ช้ามาก ความคงทน ห้าร้อย ก็ไม่สูงเท่าไหร่ แต่ว่า damage หนึ่งพันหกร้อย ฮะ damage หนึ่งพันหกร้อย นี่คือเท่ากับอันนี้เลยนะ ตัวที่เป็นระเบิดนะครับ เจ้าองุ่น หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ อันนี้ หนึ่งพันหกร้อย คือ หนึ่งพันเก้าร้อย นี่คือซอมบี้กระจายหมดเลยนะ ไม่รอด หนึ่งพันหกร้อย ก็เกือบเกือบ หนึ่งพันเก้าร้อย อ่ะ แรงมากนะฮะ แล้วก็ไม่ได้ใช้ทีเดียวด้วยนะครับ ใช้ได้ตลอด เราอยู่ในยุคย้อนยุคนะฮะ Lost City นะครับ มีซอมบี้ผู้หญิงด้วย Lady Zombie โอเค ต้องใช้หน่วยที่แบบผลิตดวงอาทิตย์เยอะๆหน่อย อาจจะต้องเสริมอันนี้มาอีกตัวหนึ่ง มาฮะ ขอเงินเยอะๆหน่อยวันนี้ เน้นสร้างเงินก่อน บล็อกไว้ก่อน slow ให้นานที่สุด มาเลยมาเลย freeze freeze ถ่วงเวลาไว้ sunflower โดนกินไปไม่เป็นไรนะฮะ เน้นให้ผลิตเงินเยอะๆก่อน วางกั้นไว้อีกอันหนึ่ง มาแล้วเหรอ เอาขุดได้ด้วยอันนี้ ได้เลยอย่างนั้น เจอไป อันโตเมโต้ตัวแรก อือหือ ทีเดียว รู้เรื่อง มาแล้วเหรอ มากันแล้วเหรอ เดี๋ยวสิครับ ตรงนี้มา มากันเร็วจริง Lady Zombie อยู่ข้างบน เลอก่อน Lady Zombie ทำอะไรได้อะ ข้างล่างก่อน กันไว้ก่อน freeze ด้วย ulti มา ulti ใช้กับเงินแล้วกันนะฮะ เน้นสร้างเงินข้างบน ครบทุกช่องแล้วตอนนี้ ทีเดียวเหมือนกัน <laughs> อย่างแรง damage มามา เงินเยอะๆกันไว้ แมงมุมมาแมงมุมมา รวมร่างหน่อยนี่ เลอไปก่อน รวมร่างรวมร่าง อือหือ โอ้โหนี่จะ wave สุดท้ายแล้วเหรอ wave สุดท้ายแล้วฮะ โอ้ damage แรงมาก ร่างใหญ่หน่อย นี่ตัวเต็มวัยอือหือ ทีเดียว หายทั้งกลุ่ม วัดตัวมีเกราะรวมร่างหน่อย เกราะจะพัง โอ้โหสามที สามทีเท่านั้นตัวมีเกราะ ห้ามซอมบี้เหยียบดอกไม้ใช่ไหม นี่มันแหล่งฟาร์มเงินเลยนี่ ไม่มีตัวใหญ่ อย่าบอกว่า โอ้ อะโตเมโต้อยู่ไหนอะ ทำไมไม่ให้อะโตเมโต้มา เฮ้ยตัวขุดตัวขุดข้างบน เกือบไป freeze ข้างหลังหน่อย เออไม่ยากด่านนี้ไม่เป็นไร แป๊บเดียว ulti มา ตรงไหน ข้างล่างแล้วกัน ปล่อยลำแสงไป โอ้แต่สู้อันโตเมโตไม่ได้ครับ อันโตเมโตทีเดียวข้างบนด้วยลำแสงไป เรียบร้อย easy ปลดล็อกตัวเห็ดแน่เลยอ๋อไม่ใช่ อ่าโอเค บังคับให้ใช้ทุเรียนด้วยนะฮะทุเรียนคือ ไม่บอกรายละเอียดแบบเชิงลึกอ่ะ โอเคฮะ เงินมาก่อนเลย ทันตะวันมา โดนกินไม่เป็นไรนะฮะ ทันตะวัน เน้นมาช่วยสร้างเงิน ฟีดก่อน มากันเยอะแล้วอะฟีดก่อนฟีดฟีด ทุเรียนมาก็ได้ ทอนัดมาตรงนี้ ถ้าวางได้ครบทุกแถวเมื่อไหร่นะฮะ easy เลย นี่ขนาดแค่ล่างหนึ่งนะ แมงมุมมา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ฟีดหน่อยแป๊บหนึ่ง เฮ้ยแมงมุมตกลงมาแล้ว ขอเงินขอเงิน เงินเยอะๆ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงขุดไปอะขุดไปขุดได้ขุดไป ขุดได้ขุดไป ขุดไปเลยขุดไปเลย ฟีดข้างบนหน่อย รวมร่างตรงกลางไป เงินมา รวมร่างไป โอ้จะหมดแล้วเหรอเนี่ยจะเวฟสุดท้ายแล้วฮะ อันติเงินหน่อย ข้างล่างไหวไหม ข้างล่างตัวหนึ่ง ต่อไปร่างสามแล้วนะฮะ นี่แค่ร่างสองเนี่ยโอ้โหดูยิงทะลุไปนู่นน่ะ ร่างสามมา easy เลย easy มากโอ้โห ทุเรียนมา เงินมาก่อน ขอบคุณครับ เงินมา ทอนัดวาง ข้างบนตัวเลอไป ได้แล้วโอเคอันนี้ก่อน จัดไปหนึ่ง เลอไปก่อน ทอนัดวางนี้ อันที่สองอันนี้ เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเงินมา อันติเงิน อันติเงินหน่อย ตัวบินมาแล้วฮะตัวบินทำอะไรได้ แต่โดนยิงก่อน ยังไม่ทันจะบินมาเลย ฟีดข้างล่างหน่อย โอ้โหอันโตเมโต้นี่แบบ โอ พี จริงๆทอนัดหน่อยตรงนี้ ข้างบนวอลนัทหน่อย ชาร์จนานนะฮะแต่ยิงแรงมาก มาเลยมาเลย จะบินจะอะไรก็มาเลยครับ ข้างบนข้างบน อืม มาเลยเว็บสามหรือยังยังใช่ไหม รวมไปรวมไป ข้างล่าง โอ้ขุดตัวขุด ขอบคุณที่ย้ายให้ อันตีเงินหน่อย ตัวกลาง นี่แค่ร่างสองนะเนี่ย นี่แค่ร่างสองนะเนี่ย อือหือ อะโตเมโต ใช้อย่างน้อย ห้าพัน ดวงอาทิตย์ <laughs> เข้าทางเลยครับ ขอบอกเลยว่าเข้าทางมาก เดี๋ยวก่อนก่อนอื่น บูสต์ไปเลยอันนี้ อะโตเมโตมายังมาแล้วนะครบทุกตัวนะ พร้อมนะมา มีตัวใหญ่ด้วยฮะข้างบน ใช้อย่างน้อย ห้าพัน อาจจะเกินนะ เงินมา ฟีดก่อน ฟาร์มเงินแป๊บ เริ่มมากันแล้ว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ะเลอไปก่อน ทอนะตรงนี้ มาแล้วเหรอโอเคได้เลย รีบรีบรีบ ฟีดหน่อย บินเหรอบินเหรอบินเหรอ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เลอไป ทอนัดวางนี้ เฮ้ยเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว เดี๋ยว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  ขุดอีกแล้ว ข้างล่างมาแล้วโอเค แค่นี้ก็เรียบร้อย freeze ก่อน freeze ตรงนี้ก่อน โดนขุดไปอีกแล้ว ทอนัททอนัทมา รวมร่างอันนี้อันไหนอันนี้ ข้างล่างโอเคไหมข้างล่างโอเคไหมเลอก่อนเลอก่อน ไม่ต้องแล้วล่ะน่าจะได้อยู่ รวมอันนี้ ลำดับสามไป ไหวไหม เรียบร้อย easy เอา wave สามแล้วเหรอ ยังไม่ได้รวมร่างเลยเนี่ย เกิน ห้าพัน แล้วด้วย <laughs> ใช้เงินเกิน ห้าพัน ตอนไหนเนี่ย หมดหรือยังอ๋อยังยังมีอีก wave หนึ่ง ได้อยู่ได้อยู่ ตัวใหญ่มาเลนกลาง โอเค ได้เลยได้เลยกับข้างล่างใช่ไหม อ่าข้างล่างก่อน ทอนัดกันไว้หน่อย ถ่วงเวลาก่อนถ่วงเวลาก่อน ตัวเล็กมาตัวเล็กมา ฟรีดหน่อย เลนกลางไป อือเรียบร้อย easy ใช้ไปเท่าไหร่เนี่ย ตัวต่อไปที่ปลดล็อกในโซนนี้คือสตอเรีย เป็นพืชที่ปล่อยกลิ่นหอมปล่อยน้ำหอมนะฮะ ไม่รู้ว่าใช้ยังไงเหมือนกันนะฮะแต่ว่าอีกหลายด่านเลยกว่าจะถึง โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ